สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบแปด พระคำได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าเราไม่ได้เห็นสิ่ง เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมอง เห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งของที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ เอเมนครับ สิ่งของนั้นก็คือว่า สิ่งที่เราเชื่อนะครับ สิ่งที่เราเชื่อถ้าเรายังไม่ได้เห็น แต่เราเชื่อว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เชื่อว่าพระเยซู ไถ่บาปเราได้ เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดเราได้ นี่คือคือความเชื่อ แล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระพระพระองค์จะทรงรับเราไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์นิรันดร์ นี่คือการไถ่ การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพียงครั้งเดียว แล้วก็พระองค์ทรงไถ่ชีวิตของเรา ไถ่ความบาปของเรา เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่มาในการเวลาที่ข้าพระองค์ เผชิญปัญหาเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงนำปัญหานั้นออกไป แล้วก็มาทันเวลาเสมอ พระองค์ทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ได้เขาเข้ามารับ ฟังรับชม พระวจนะคำของพระเจ้านี้ ผ่านการ วิงวอนผ่านการขอบพระคุณ ผ่านการอธิษฐาน ผ่านการเฝ้าเดี่ยว ผ่านการ พึ่งพาในฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้า พึ่งพาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะ ทำการอัศจรรย์ให้กับทุกอย่างของพระองค์เจ้า เป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราเริ่มต้นจากความเชื่อสุดท้ายก็ด้วยความเชื่อของพระองค์เจ้า และพระพระเยซูก็ เป็นแบบอย่างให้กับชีวิตของเรา เราจะเลียนแบบพระเยซู เราจะเข้าใกล้พระองค์ เราก็จะติดสนิทกับพระองค์ เราจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า เราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าทุกอย่างของพระองค์เจ้า ขอมอบภาระทุกอย่าง มอบการงาน มอบมอบครอบครัว มอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ